เรามีกันแค่เพียงสองคน อยู่มาจนเราเข้าใจกันดี บางครั้งรักก็ต้องมี เรื่องที่กวนใจ
ไงมาได้รักกันกี่ปีแล้วใช่ไหมครับผม เจ้าบ่าวครับคุณไปเจอเจ้าสาวที่ไหนนะครับแล้วรักกันยังไงนะครับผมรักกันมากี่ปีแล้ว
อ่า ผม บังเอิญมีธุระที่บริษัทของเจ้าสาวบังเอิญเจอกันแล้วก็รู้สึกถูกชะตา ถามว่ากี่ปีแล้วผมผมจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่เคยคิดจะเลิกเลยครับเลยไม่เคยจำครับ เพราะว่าผมไม่ไม่เคยคิดจะเลิกเลยครับเลยไม่เคยจำครับ
ชอบอะไรในตัวเจ้าสาวครับผม
สังเกตปากสิครับ
ทำไมคะปากเป็นยังไงคะ
ครับผม เจ้าสาวคุยเก่งมากครับผมผม ครับผม มีมีอาจารย์ท่านหนึ่งเคยบอกผมว่า ผมเอาเอาการ์ดไปให้ท่านท่านบอกว่า เมธี ชีวิตชีวิตนี้ของเธอจะไม่เหงาอีกแล้ว
เจ้าสาวกันบ้างดีกว่านะคะว่าถูกใจอะไรเจ้าบ่าว
เจ้าสาวบ้างอ่าเจ้าสาว
ถูกใจนะคะคือ ก็คือพี่เขาเป็นคนคุยอะนะคะก็สนุกสนานแล้วก็ขี้เล่นที่สำคัญคือชอบเขาตรงที่ว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจอะค่ะ
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน เราใจกัน มีด้วยกันสองคน หนักเบาแค่ไหน พร้อมใจจะทน ให้กัน เรารักกันมานาน ก็ยังเหมือนเดิม เล็กๆน้อยๆรักก็ยอมกันไป ความจริงในใจยังโกรธ เล็กๆ น้อยเราก็ยอมอภัย
ใจจริงนะกลัวเป็นโสด
รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน รักเรามันคงจะเป็นอย่างนี้เพราะมีกันอยู่สองคน